โอ้ย มาถึง EP สุดท้ายกันแล้วที่
EP
3 ของวันนี้เราจะไปพิชิตโค้ง
เรา
399 โค้งกันบรรยากาศตอนเช้าของที่พักตื่นเช้ามาอากาศเย็นสดชื่นขึ้นอาบน้ำตั้งแต่
มัน ตื่น ลุก
6 โมงเช้าเลยราคาเต็นท์นี้อยู่ที่
เลย
790 มีค่าเข้าอีกคนละ
มี
300 แค่เราแบกกระเป๋าเข้ามาก็สามารถพักได้เลย
ล้อ
ตอนนี้พวกเราก็เก็บของเตรียมที่จะเช็คเอาท์กันแล้วกาแฟมาคนละแก้วถ่ายรูปเล่นกับแสงตอนเช้าอีกนิดหน่อยที่พักเขาให้เราเช็คเอาท์ได้ไม่เกินเที่ยงพวกเราคงอยู่ไม่ถึงคืนพูดกันว่าจะออกจากที่นี่สัก
เลย สั่ง ถ่าย แต่ เมื่อ
10 โมงแต่ไปไปมามาได้ออกที่นี่ 9 โมงเลยเพราะว่าต้องใช้เวลาไปทองผาภูมิประมาณ
เลย
2 ชั่วโมงเลยตอนนี้ตัวอยู่ที่กรุงเทพแต่ใจยังอยู่กาญจนบุรีอยู่ตอนนี้ก็ถึงทางเข้าแล้วเราก็แวะถ่ายรูปกับป้ายนิดหน่อยนี่ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะเห็นน้องจีแล้วแอบกลัวนิดหน่อยหนูนั่งเกรงมาตลอดทางเลย
ตอน เลย นี่ เห็น หน่อย
แต่ก็ไม่มีอะไรค่ะ พวกเราก็ผ่านมาได้ แต่ระหว่างทางก็มีการก่อสร้างอยู่บ้างใครมีแผนว่ากำลังจะมาที่นี่ขับรถกันระมัดระวังกันด้วยนะบางจุดอาจมีให้วิ่งแค่เลนเดียวเรามาถึงที่นี่ก็ช่วงประมาณบ่ายโมงมาถึงก็หาอะไรกินก่อนเลยอาหารเช้าของเราในเวลาตอนบ่ายแล้วพวกเราก็มาเขียนป้ายแขวนกันนะคะ
แต่ ขับ บ้าน พวก มา อ่ะ อิ่ม
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเขียนอะไรดี มาถึงแล้วก็เขียนแบบนี้ไปเลยละกันมาถึงจริง ๆ ของแท้ หลังจากนั้นก็มาหาที่แขวนกันไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาอีกเมื่อไหร่
ไม่รู้
ถึงเวลานั้นป้ายของเราจะยังอยู่ไหมแล้วเราก็ไปหาที่ถ่ายรูปกันต่อ
เสร็จ
บรรยากาศที่นี่แดดร้อนจ้าซะเหลือเกิน แต่ลมเย็นมากๆโซนนี้ก็จะเป็นโซนตลาดของอีตองมากบางร้านเขาก็จะปิดเพราะว่าวันที่เรามาเป็นวันธรรมดาคนก็ไม่ค่อยมีเลยค่ะเงียบสงบมากเลยเสียดายที่เราไม่ได้พักที่นี่
โซน ส่วน ปิด คน ค่ะ เสีย
ตั้งใจจะมาแล้วก็กลับเลย เพราะว่าวันลาของเรามันหมดไปแล้วเราใช้เวลาอยู่ที่นี่ประมาณ
พวก
2 ชั่วโมงถ่ายรูปได้ชมวิวไปชิลๆเลย
ได้
ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานแดงข้ามแม่น้ำพอได้มายืนแล้วลมเย็นมากๆเลยทุกคนเอ้ยเป็นลมตอนบ่ายนะ
ตรง พอ นี่เป็น
ถ้าเกิดตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นจะขนาดไหนคะเนี่ย ปีหน้าพิษณุบอกว่าเราลองไปเชียงใหม่กันดูไหม399 โค้งยังผ่านมาได้เลยบอกไปว่าก็อาจจะยังนะหรืออาจจะยังไม่แน่รอติดตามกันได้เลยจ้า
ก็เลย หรือ
ความสุขหมดไปแล้วค่ะ ไปค่ะพรุ่งนี้ต้องทำงานต่อแล้วทริปเพียงเท่านี้ค่ะ
จบ